สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าบรรดาไอ้พวกโลลิคอนนะครับ จิตใจสกปรกที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ทุกคนด้วยนะครับ เรื่องราวในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันครับ เกี่ยวกับตัวของอนิเมะอาชีพกระจอกและทำไมยังไงข้าก็เทพนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวซีซั่น3ของอนิเมะเรื่องนี้กำลังจะฉายในเดือน 10 ที่กำลังจะมาถึง ตัวของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มีมาทั้งหมด2ซีซั่นนะครับ แล้วก็เรื่องราวของมันเนี่ยก็ว่ามาด้วยตัวละครพระเอกคนหนึ่งครับที่อยู่ในชั้นเรียนหนึ่งนะครับ ก็ใช้ชีวิตมาตามปกติ แต่ทว่าวันหนึ่งเนี่ยกลับถูกอัญเชิญไปในต่างโลกนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีพลังความสามารถเป็นของตัวเองเนาะ เหล่าบรรดาเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ได้พลังสุดโหดเอาไปครอบครอง ส่วนพระเอกเนี่ยก็มีพลังความสามารถเป็นเอ็ดเวิร์ดเอลริกนะครับ พลังเล่นแร่แปรธาตุ ผมเคยนั่งนึกตลอดที่ผมดูอนิเมะเรื่องนี้ว่าพลังพระเอกมันไม่เก่งตรงไหนวะ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเราก็เติบโตมานะครับกับแขนกล เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะไอเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันโคตรโหดเลยนะเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะว่ามาด้วยการที่ตัวละครพระเอกอ่ะมันมีพลังที่ไม่เหมาะกับการเอาไว้ใช้สำหรับการต่อสู้นะครับ ก็เลยอาจจะถูกมองเหยียดๆโดยเหล่าบรรดาคนอื่นๆ ดีไม่ดีเนี่ยในต่างโลกเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยก็ว่าได้นะครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยตัวละครพระเอกเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะสามารถสักเล็กน้อยก็แล้วกันเนาะที่จะช่วยคนอื่นๆ หรือว่า ไม่ได้เป็นภาระกับคนอื่นๆ มากมายนักเนาะในการไปลงดันเจียนครับ สุดท้ายเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวละครพระเอกแล้วกัน ก็คือมี ลูกไฟ ผมจะเรียกลูกไฟก็อาจจะไม่เชิง เอาเป็นว่ามันมีเวทมนต์ของใครสักคนหนึ่งเนี่ย พุ่งตรงเข้ามาเล่นงานตัวละครพระเอกจากด้านหลังนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นพลังเวทของใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในพวกกลุ่มเพื่อนๆของตัวละครพระเอกนั่นแหละ ที่จงใจปล่อยใส่ตัวละครพระเอกโดยที่ไม่ใช่ลูกหลงนะ ในตัวของอนิเมะเนี่ยจะเล่ามาด้วยว่ามันเป็นการจงใจปล่อยไฟหรือปล่อยพลังเวทใส่ตัวละครพระเอกเลยนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวละครพระเอกเนี่ยจะต้องตกลงไปในดันเจียนชั้นลึก ตัวละครพระเอกเนี่ยก็จะต้องฝ่าฟันกับ ดันเจียนที่มันมี monster ที่มันแข็งแกร่งอะเนาะแล้วก็จริงๆก็น่าจะตายอะนะครับ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างแหละจึงทำให้ตัวละครพระเอกอะสามารถที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเอง แล้วก็มาได้ไกล แม้ว่าสีผมของตัวเองจะเปลี่ยนไป แขนตัวเองจะขาด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วก็ไปเจอกับห้องห้องหนึ่งครับ เป็นแวมไพร์สาวคนหนึ่งครับ ซึ่งก็ดูน่ารักดี เป็นสาวผมเหลือง นางเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยากจะให้ตัวละครพระเอกช่วยนะครับ แต่ว่าตัวละครพระเอกเนี่ยในช่วงแรกก็ไม่ได้อยากที่จะช่วยนางมากมายนัก แต่เมื่อตัวละครน้องแวมไพร์เนี่ยได้เล่าเรื่องราวของตัวเองครับ ว่าตัวเองเนี่ยถูกหักหลังโดยเหล่าบรรดาคนที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็ต้องถูกมาผนึกในพื้นที่แห่งนี้กว่า 300 ปี มันก็ค่อนข้างที่จะไปทัชใจกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวละครพระเอกจะต้องเจอครับ ก็คือโดนคนเป็นเพื่อนตัวเองนี่แหละหักหลัง ก็เลยคิดว่า ช่วยนางเอาไว้ก็คงจะดีเนาะ ตอนแรกก็ปลดนางออกมาจากผนึก สุดท้ายแล้วนางก็กลายมาเป็นโลลิของพี่คนนี้คนเดิมที่จะอยู่กับพระเอกตลอดไป service ค่อนข้างหนักอยู่ครับ เป็นอนิเมะที่ service หนักแล้วก็ แต่ไม่ได้หนักจนเกินไปนะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็อาจจะมีฉากแบบป้าบๆกัน แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ความรู้สึกของผมในระหว่างที่ผมได้ดูอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะ enjoy ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่รู้สึกว่าเราชื่นชอบมันหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยมันมีแกนหลักของมันที่สามารถที่จะเกาะไปตามเนื้อเรื่องได้ บางคนอาจจะมีความคาดหวังให้ตัวละครพระเอกเนี่ยกลับไปแก้แค้น คนที่ปล่อยพลังเวทใส่ตัวละครพระเอกในช่วงจังหวะนั้นนะครับ แต่ว่าตัวละครพระเอกเนี่ยกลับไม่ได้มีความต้องการที่จะกลับไปแก้แค้นขนาดนั้น เจ้าตัวเนี่ยก็คิดแต่ว่าจะ ใช้ชีวิตของตัวเองไปฝ่าฟันเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้กลับไปยังโลกเดิมซะมากกว่า ก็อาจจะไม่ตรงใจใครหลาย ๆ คนนะเนาะที่มีความคาดหวังว่าแม่งจะได้แก้แค้นอะไรแบบนั้นก็โอเคดี ระหว่างเนื้อเรื่องเนี่ยทำให้เราได้เห็นนะครับว่ามันดูมีความเป็นอนิเมะฮาเร็ม service มากกว่า ก็ด้วยความที่ว่าตัวของน้องแวมไพร์แกก็เป็นแวมไพร์ด้วย ก็เลยจะต้องมีการซดเลือดดูดเลือดอะไรกันกับตัวละครพระเอกอยู่บ่อยครั้งมากมาย หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลงไปด้านใต้สุดของตัว dungeon นะครับก็ปรากฏว่าเป็นการเฉลยเรื่องราวทั้งหมดครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตนะครับก็จะมีพวกพระเจ้าที่เหมือนกับเห็นแก่ความสนุกความบันเทิงนะครับให้เหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิต monster ปีศาจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำสงครามกัน เพื่อความสนุกของตนเอง จึงเป็นเหตุที่ทำให้มันเกิดกลุ่มคนหรือว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งแล้วกันเนาะที่เขารู้สึกต่อต้านการกระทำแบบนั้นของพระเจ้านะครับ ก็เลยเริ่มเปิดสงครามแล้วก็พยายามที่จะโค่นล้มตัวพระเจ้าลงให้จงได้ แต่ช่างน่าเสียดายเหลือเกินนะครับ ตรงที่ว่ากลุ่มคนพวกนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลดจำนวนลงเนาะเพราะว่าการต่อกรกับพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะยุ่งยากหรือเปล่าบุคคลที่เหลืออยู่นะครับ ก็เลยแยกย้ายกันไปใน พื้นที่ต่างๆครับเพื่อที่จะสร้างเหล่าบรรดา dungeon ขึ้นมา แล้วก็มีความคาดหวังให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ได้มีโอกาสฝ่าฟัน dungeon ลงมายันชั้นใต้ดิน ชั้นลึกสุดแล้วกันนะครับ ก็จะได้ คว้าพลังของพวกเขาเอาไปเพื่อที่จะไปโค่นล้มตัวของพระเจ้าเนาะ เรียกได้เลยว่าเป็นพล็อตที่อาจจะดูมีความเรียบง่าย แต่ว่าในความเรียบง่ายเหล่านั้นเนี่ยผมว่ามันมีความน่าสนใจแฝงอยู่ แล้วก็มันก็น่าติดตามในส่วนของเนื้อเรื่องของมันนะครับ บางทีอ่ะมันมีเรื่องราวอะไรที่มันซับซ้อนจนเกินไป มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อก็ได้ไง อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ สิ่งที่เป็นข้อดีของอนิเมะเรื่องนี้ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมันนะเนาะ ก็คือการที่ตัวละครพระเอกเนี่ย ถ้าเป็นอนิเมะเรื่องอื่นเว้ยมันจะไม่ได้กลับมาเจอกับเพื่อนๆของตัวละครพระเอกได้เร็วขนาดนี้ ยกตัวอย่างเป็นอนิเมะ Rank E แล้วกันเนาะต้องยกตัวอย่างมาเพราะว่าเนื้อเรื่องคล้ายๆกัน พระเอกของ Rank E เนี่ยแม่งโดนหักหลังนะครับ แล้วก็เหมือนกับต้องการจะกลับมาแก้แค้นเหล่าบรรดาเพื่อนๆของมัน โอ้กว่าแม่งจะได้กลับมาเจอกันน่ะนานโคตร แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้กลับมาเจอกันนานขนาดนั้น แม่งคือแบบประมาณ 6-7 ตอนน่ะแม่งก็กลับมาเจอกับเหล่าบรรดาอาจารย์ก๊วนเก่าแล้วนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้แก้แค้นกันแม้ว่ามันจะไม่ได้แก้แค้นกันหรอกอาจารย์ก็เป็นคนดี แต่ว่านั่นแหละครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าว่ะพอลาแม่งเห็นแม่งกลับมาเจอกันไวขนาดนี้ก็มันเหมือนเราตรงใจเราอะเนาะเราอยากจะเห็น reaction ของแต่ละคนด้วยเมื่อรู้ว่าตัวละครพระเอกมันปลอดภัยหรืออะไร ก็ค่อนข้างที่จะสนุกกับตัวของมันเองอะนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆก็คือ character ของตัวละครยายมังกรที่โดนแท่งปริศนาทิ่มตูดเนี่ยกูชอบ <laughs> โคตรชอบเลย ผมขยี้ไปในตัวของคลิปวิดีโอของ live stream นะครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยเพิ่งจะดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกสามารถไปดูคลิปวิดีโอที่ผมพูดขยี้ไปใน live stream ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่าขอให้โชคดีแล้วกันครับเหล่าบรรดาโลลิคอน ตอนแรกผมก็คิดว่าแม่งเป็นแค่การแซวๆกันเนาะของคนที่แม่งแบบนั่งดูอนิเมะเรื่องนี้ คิดว่าแม่งไม่น่าใช่เว้ย แต่ว่าหลังจากที่ผมดูผมก็ต้องบอกว่า มันอย่างนั้นแหละมันโลลิคอนจริงๆนี่หว่าไอ้ห่าเอ้ยไม่น่าเลยกู